สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับ xshot นะครับ แล้วในคลิปนี้ครับผมก็จะเอาปืนซามูเอลนะครับ มา combo คู่กับปืนสไนตัวใหม่นะครับ ที่เติม สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผม โอเค ก็เอามาดูนะครับว่ามันจะแตกต่างกับสไน เอช วาย The Sun หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยว เอช วาย เดี๋ยว High อะไรก็ไม่รู้ มั่วไปหมด อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวกูต้องทิ้งอะไรก่อน อ๋อทิ้งปืนพก ปึ๊บเก็บมาหลับปืนพก โอเค เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานครับผม เรามาดูกันนะครับว่ามันจะแรงสักแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับมาลุยกันเลยดีกว่า โอเค ผมเพิ่งรู้ว่าไอ้สไนตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติคือยิงต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าไม่เห็นจะต่อเนื่องเลยวะ ไม่รู้ต่อเนื่องยังไงนะครับ ผมกำลังหาอยู่ ก็คือยิงแบบไม่สลับใช่ไหม หรืออะไรยังไง ยิงไปเลยครับผม ยิงไปเลย อ๋ออ๋อเหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นแล้ว เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ ผมสลับมานะ ลองคลิกซ้ายสามครั้งดิ อ๋อ นี่ไงต่อเนื่อง เฮ้ย ต่อเนื่องกี่ครั้งวะเมื่อกี้ เหมือนสี่ครั้งเลย เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ ต่อเนื่องห้าครั้งเลยเหรอ ก็คือถ้าคลิกซ้ายค้างอ่ะ เหมือนจะไม่ได้ เหมือนต้องคลิกคลิกเอานะครับ ถึงจะได้ เนี่ย โอเค ตามนั้นครับผม damage และความแรงไม่รู้ แต่ว่า เอฟเฟกต์ของของปืนซามูเอลอ่ะ ก็แรงอยู่นะ ถ้าในรู้สึกว่าก็น่าจะแรงด้วย ยิงไปเลย ยิงไปเลย ยิงทะลุไปเลย ยิงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ ตัวหลังระเบิดไปแล้ว เรียบร้อยครับผม มาครับ รอบที่สาม รอบที่สามมาเลยครับ ระเบิดมา ระเบิดมาเลย ทั่ว map เลยครับ โอเค เคลียร์ไวมากครับ ยิงเลย ยิงไป ยิงไป รอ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  อันนี้คือคลิกอย่างเดียวอ่ะ ใช้สไนยิงด้วยนะครับ ยืนอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ เออ นั่นแหละ มาครับ รอบนี้ รอบที่สี่ มีแค่ไหนก็มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวยิงบอส เดี๋ยวใช้ปืนสไนเนี่ยยิงบอสนะครับ ยิงให้บอสมันตายตายห่าไป นี่ ไอตัวหลังที่มันมาซ้อนๆก็ยิงทะลุแม่งให้หมดเลย นี่ นี่ ยิงแม่งเลย ยิงแม่งเลย ยิงไป อุ๊ย ไอ้เหี้ยตาย ตายไปทำไงต่ออะ ต้องบั๊กใหม่ไปเนี่ย เอ้ย หรือว่ายิงไปเลย เดี๋ยวยิงไปเลยแล้วกัน ยิงไปเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ยิงต่อเนื่องห้านัดเนาะ แล้วก็สลับ แล้วก็ยิงต่อครับ อ๋อ เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ โอเค สลับครับ แล้วก็ยิงต่อ โอ้ย นัดละหนึ่งพัน ผมเมื่อยนิ้วแล้ววะ ยิงไปยิงมาเงี้ย เรียบร้อยครับ แตกครับ โอเค เหลือ final boss ครับ บอสตัวสุดท้ายตัวใหญ่ ใช้มีดนี้ดีกว่า ได้ของเล่นมาใหม่มันก็ต้องใช้ปะวะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะ work หรือเปล่า มาปาระเบิดไปเลยครับ มีดฟันครับ น่าจะได้อยู่นะ ใช้มีดตัวนี้เล่นนะอุ้ยอีเหี้ยอย่างแรงอ่ะ รู้แล้วเล่นอะไรเดี๋ยวผมขออนุญาตบักระเบิดแล้วกัน บักระเบิดไปเลยนะครับ ปาระเบิดไป เดี๋ยวหลบหลังเสา จะได้ไม่โดน เฮ้ย ไอ้เหี้ยเกือบโดน ปึ๊บ ทันปะ เออ ทันอยู่ ปาระเบิดไป โอเค ใช้นี้แหละ อันนี้โคตรแรง ไฮไลท์เลย เฮ้ยทำไมไม่ได้ ไอสัตว์ เออ ได้ละ ระเบิดลงไป มีต่อครับ คลิกขวา โอเค โคตรแรงบอกเลย เอ้ยปาระเบิดก่อน คลิกขวา เข้าอย่างแรงครับเฮ้ย Fear of Death Fear of Death จะเป็นยังไงวะ ลองดิ ลองดิ ลอง test ปึ๊บ โอเคปาระเบิดไป หลบหลังเสาครับ หลังกำแพงดิ โอ้โห ใช้มีดตัวนี้ก็ยังไหวอะทุกคนดูดิ ไอ้เหี้ย แรงชิบหาย คลิกขวาครับ ปาระเบิดไป ฉลับข้างออกไปเลย โอเค ปล่อยลูกน้องมา โดนทั้งแมป ชิวๆครับ ปล่อยมา ปล่อยมาเลย หมดอะหมดอะบอกเลย โอ้ปาระเบิดก็ตายหาแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เหลือไว้ทำไม คราวนี้ก็เป็นคิวของสไน Hide the Sun บ้างนะครับ มาลองดูกันเลย ก็เดี๋ยวใช้เป็นปืนกระบอกเดิมนะครับซามูเอล เดี๋ยวเดี๋ยวปืนพก โอเค บั๊กติดไหม ต้องลอง test ดูครับ ติดหรือเปล่า โอเค เหมือนจะติดนะเมื่อกี้ โอเค เรียบร้อยครับเอาสไนมา สไนกลัว อยู่นี่ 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 เต็ปเดิมเลยครับผม ขอบั๊กแป๊บ มา แล้วก็ยืนตรงนี้แช่ยาวเลย ทำไมไม่ระเบิด โอเค ระเบิดละ มา บอสออกมาแล้วครับ ยืนอยู่เฉยๆดิ จะตายให้ไหม damage เข้าเท่าไหร่เนี่ย มองไม่เห็นตัวเลข อ๋อหนึ่งร้อย ก็เท่ากับสไนเมื่อกี้เลยนี่ว่า แต่สไนตัวนี้คือคลิกซ้ายยิงค้างได้เลยนะครับ มันดีตรงนี้แหละ ทะลุหมด อ้าวกระสุนหมดชิบหาย ไม่ได้เอากระสุนบาร์มา โอเค ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ก่อนก็ได้ แต่แค่นี้ก็แรงแล้ว เพราะว่าตอนที่มอนมันเกิดมาเยอะๆใช่ปะยังไงอ่ะ มันก็โดนเอฟเฟกต์ระเบิดอยู่ดีเว้ยทุกคน แค่นี้ชิวๆครับ สบายๆ มันจบไวอยู่แล้วโหมด Fear Fear ตำนานอ่ะ ห้านาทีก็จบแล้ว ระเบิดดิ ระเบิดดิ เออ ระเบิด นั่นแหละ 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 <laughs> ตายห่ากันหมด บอสออกมาไงก็ตายอยู่ดี โห damage เข้าทีละหนึ่งร้อย เอาไงกับมันดี เอ้าไอตัวหลังทำไมมันเข้าแรงจังวะ เรียบร้อยระเบิดไป มาดิ อ๋อเหมือนเหมือน damage มันจะไปโดนตัวหลังซะมากกว่าใช่ปะ เดี๋ยวดูตัวนี้ดิ นี่ไงนี่ไงเริ่มแรงแล้ว อ๋อมันกระจาย damage ช่วยกันเหรอ นึกว่ามันเท่าๆกัน โอเค รับทราบและรู้เรื่อง เงียบเงียบเงียบกริบโอเครอบที่สามแล้ว จะรอดูระเบิดเฮ้ย ระเบิดหน่อย สุ่มระเบิดนี่ว่ะ มันก็ไม่ได้ระเบิดหมดทุกตัว มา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 ช่วยกันเว้ยช่วยกัน นั่นแหละนั่นแหละ ยิงบอสแม่งเลยยิงเข้าไปยิงยิงโดนปะวะไอตัวนิ่งๆต้องยิงตัวนิ่งๆเว้ย เรียบร้อยครับระเบิดช่วยยิงช่วยยิง เรียบร้อย อยู่เฉยๆก็ตายไม่มีใครยิงมันเลย <laughs> แบบงงอะ รอบที่สี่ครับ เดี๋ยวเอาทนายสกิดบอสหน่อยแล้วกันเหมือนจะยิงไม่โดนนะยิงบอสอะ อ๋อลืมไปมันไม่มีกระสุนโอเคแม่งกระสุนทิพย์นี่เอง เดี๋ยวจะปั๊มเลือดก่อนเดี๋ยวกูจะตายหาเอา โดนลุมครับโดนลุมช่วยผมด้วย ระเบิดช่วยหน่อยดิ เยอะมากครับตอนนี้เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เดี๋ยวตรงไหนอีกวะ ยิงบอสไม่โดนใช่ไหม เนี่ยเห็นปะมันยิงไม่เข้า เพราะว่าไม่มีกระสุนโอเค แต่ว่าเข้าบอสเน้นๆเลยนะตอนเนี้ยเข้าแรงมากดูดู ดูเลือดมันลด ลดไปหนึ่งคืบอะ เนี่ยเรียบร้อยตายห่า โอเคเดี๋ยวบอสตัวใหญ่จะใช้เป็นมีดกับระเบิดเจดีจบมันนะครับ step เดิมเลย คลิกซ้ายครับขึ้นเลขสามปุ๊บคลิกขวา เรียบร้อย ไม่มีเสียงอะไรเลยเวลาไปเล่นห้องมีดอะคือฟันไม่มีเสียงจังหวะมีดเลยนะ เกรียนมากๆมา เงียบมากเลยมีดตัวนี้มันจะเงียบไปไหนวะ ไม่มีหาอะไรเลยมีแต่เสียง skill บอสกับระเบิดผม โอเค แป๊บเดียวมันก็จะตายแล้ว คลิกขวาเรียบร้อย Fear of Death มาแล้ว ก็มาดิครับ หลบหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อยู่หลังกำแพงได้ครับไม่ต้องห่วงครับมองเห็นตัวเลขเห็นเลข damage ปาระเบิดลงไปคลิกซ้ายคลิกขวา ปาระเบิดลงไป คลิกซ้ายปึ๊บแล้วก็คลิกขวาครับ ซ้าย ระเบิดมันต้องปาแล้วแล้วก็คลิกขวาเรียบร้อยตายห่าครับ โอ้จบง่ายๆก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ